เบาๆสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางฮานอยสถิติผมประจำวันจันทร์ที่ 26 นะครับมกราคม 69 นะครับเสียงเจ้ามาแล้วทางช่องทางอบ่าวเลขเด็ดนะครับอ่ะนะครับกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะก็เดินอบ่าวขอสวัสดีนะพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะนะครับตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยสถิติผมวันนี้นะครับผมแป๊บเดียวนะวันที่ 26เลยนี่สมาชิก จะหมดเดือนแล้วสำหรับเดือนมกราคมสำหรับแนวทาง ฮานอยผมสถิติฝั่งนี้ก็ถือว่ามีลุ้นกันทุกวันนี่แหละนะครับไปสู่เป็นทางเนี่ยมาชิกนะครับ ที่ชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางเนาะสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับผมวันนี้ผมจุดธูปมงคลปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืม ไปติดตามผู้ชมหรือไม่ก็ไปขอพรปู่เวสสุวรรณโนเพื่อหนุนโชคหนุนดวงนะเป็นแนวทางมงคลนั่นแหละจุดเสริมนะครับจันทร์พุธศุกร์รัฐบาลไทยผมลงคลิปแล้วนะรัฐบาลไทยนะครับผมรัฐบาลไทยถือว่าเดินดีนะปีนี้ยังไม่หลุดนะครับสำหรับในทางรัฐบาลไทยสูตรนี้แหละนะครับการเกิดที่ชอบก็อย่าลืมติดตามชมแล้วก็ลาวพัฒนาวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่านะครับสำหรับสูตรในทางลาวพัฒนาอ่ะนะครับยังไงขอสอบผ่านกันทุกๆเวทีเลยสำหรับวันนี้นะทั้งลาวพัฒนาและก็ฮานอยนะครับผมไปสู่เป็นทางในมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อสำหรับผู้โชคดีพังอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมนั่นแหละเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับสำหรับแนวทางผมก็ คัดเน้นคือเก่านะครับผมเนาะนะเมื่อวาน7กับ6 6กับ7นะครับเมื่อวาน มัดรวมนะครับนะครับ สถิติผมนะฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้มีเด่นตารางนะครับฝั่งนี้มีเด่นตารางนะสรุปผลกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูฮานอยวันนี้เนาะเทียบเคียงสีน้อยนะครับ มีน้อยกิจนะ พิเศษ ปกติเนาะ แล้วก็ VIP นะเทียบเคียงสีน้อยเด้อนะครับผม นกิจ23574นะ235นะ74นะครับ พิเศษ68104 681นะ04นะครับพิเศษเนาะนะครับแล้วก็ปกติ23060 23060เมื่อวานดูที่ไป6163เลยเมื่อวานนี้ทำไมไม่จับ60เนาะนะครับVIP อ่ะนะครับ99153นะ99153นะสำหรับVIP เมื่อวานนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะก็เป็นอย่างไรนะมัดรวมเนาะนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะมาเช็คสลับสายออกกำลังกายนั่นแหละนะครับ นะครับแต่ว่าตัวเด่นมีโอกาสเนาะนะครับผมอ่ะ กระชากเมื่อวาน01577 01577อ่ะกระชากมาช่วงนี้เนาะ นะครับกระชากมาช่วงนี้ นะครับสำหรับกระชากนะ มาขีดเขียวก่อน นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์แชร์ด้วยนะและนอกิจอ่ะ นะครับ23574 74มาช่วงนี้อีกนอกิจเอ้านะครับเปิดตัวมาสวยเลยแหละ นะ เปิดตัวมาสวยเลยแหละ นะครับเป็นมัดรวมเนาะมาชุดนี้2 3 5มีไหม35โอ้โหตารางไป3 6 3 7ไปนู่นเลย74ตารางก็ไม่มีนะครับ นะครับตารางไม่ลงเนาะ นะครับพิเศษ68104 681มีไหมนะครับ682โอ้ยเนาะนะ6ลงเนาะ04ไม่มี ปกตินะ2 3 0 6 0 6 1 6 2 6 3ไปนู่นอีกนะครับ ทำไมไม่จับ60 2 3 0ไม่มี นะครับ60ก็ไม่มีแล้วก็ VP 991 53 991อันนี้61 62ไปเน้น62นู่นนะครับ91โอ้ยนะครับ แล้วก็53โอ้โหไม่ลงเลยนะครับ ตารางก็ไม่ลงเมื่อวานเลยมาเช็คโอ้ทำไมไม่ลงตารางวันเต็มที่แล้วเมื่อวานขอไปที่มาเช็คไปด้วยกันแล้วกันเนาะพี่ปกวีมาเฉพาะในตัวเด่นนะ6นะมาช่วงนี้นะครับไปโผล่กระชากกับนอกิจสลับเมื่อวานทำเต็มที่แล้วเนาะวันนี้ตามมาต่อนะครับสำหรับทาง ฮานอยสถิติผมเด้อ จะชอบใครไว้จดไว้นะฝั่งนี้เป็นทางสถิติผมเนาะ นะครับฮานอยก็มีทั้งจากสูตรสถิติแล้วก็ จากคำนวณสูตรนั่นแหละนะครับผมเนาะนะครับ ตามต่อนะครับฮานอยสถิติเนาะ ฮานอยสถิติเนาะ วันที่ 26 ทับ มกราคมเนาะทับ69เด้อนะครับคัดเน้นคือเก่านะครับสำหรับวันนี้เนาะทางเราพัฒนาและก็ฮานอยเด้อสมาชิกขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วย นะครับลงคลิปเป็นประจำทุกวันเนี่ยสมาชิกอาจจะลงสายนิดนึงเพราะว่า อินเทอร์เน็ตมันช้านะครับผมมาดูตัวเด่นนะ มาดูตัวเด่นวันนี้ผมเด่นนี่นะครับ5กับ2นะนะครับ5กับ2 2กับ5นั้นในตัวเด่นวันนี้นะครับตรงใจไหมตรงใจแคบเลยเอา มาเด้อมาเด้อ ขอให้มานะครับ แล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับผม2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น5เนาะ5 6 5 7 5 8เด้อเด่น5นะครับแล้วเด่น2เนาะ20นะ21 23เบิ้ลนะ55 22สลับในทางเบิ้ล นะตรงใจไหมตรงใจแคป คัดแล้วคัดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะ เวลามันมาก็ มาบ่อย นะครับเวลาเขาไม่มาเนี่ยนะครับก็ดูนิ่งๆเอานะครับ วันนี้ต้องมานะครับผมนะ5225นะในตัวเด่นบางทีเข้ามาเป็นคู่นะต้องระวังด้วยนะมาชีนะครับ56 57 58นะสลับเด่น5ผมเน้นนะครับ 5885นะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับจะปลอดภัยและเด่น2อ่ะ20 21 23นะผมเน้น2112เนาะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับเพื่อกันช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะ56 59นะครับเผื่อมีกำลังเนาะนะครับเผื่อกระดกหัวนะครับถ้าใครมีกำลังเนาะนะครับ55 22เบิ้ลวันนี้นะครับเมื่อวาน99นะครับไปเบิ้ลหน้า VP แล้วก็77กระชากเมื่อวานนะครับผมอ่ะแคปเลยสลับเป็นชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับคาดแล้วตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะครับที่เขียนเด่นตารางเนาะ3ตัวเด่นนะครับผม3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ2 5 6เนาะนะครับแล้วก็7 2 1นะแล้วก็3 5 8นะสำหรับในชุด3นั่งก็3ชุดอีกคือเก้านะครับ ตรงใจไหมตรงใจแคบเลยนะครับ ฝั่งนี้มีเด่นตารางนะมาเช็คฝั่งนี้มีเด่นตารางเนาะ เขียนเด่นตารางก่อนนะครับ รัฐบาลไทยนะอย่าลืมติดตามรับชมใครยังไม่ชมรัฐบาลไทยสูตรเดินดีนะครับสูตรนี้น่าตามเพราะมัน มา2รอบแล้วยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับปี69รัฐบาลไทยนะ มาทุกรอบแหละนะครับผมอ่ะมาดูตารางนะครับผม ตารางวันนี้มีนะครับ5นะครับมี2มี8แล้วก็มี1 7นะครับสำหรับเด่นตารางนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยสถิติผมประจำวันจันทร์ที่ 26 มกราคม 69เนี่ยมาเช็คโอ้โหจะหมดเดือนละ นะครับผม5225นะวิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายบางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับผม56 57 58 20 21แล้วก็23ผมเน้น58กับ21นะครับสำหรับในตัวเน้นนะครับที่ เป็นมัดรวมเนี่ยมาเช็คนะบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับผมเนาะนะครับ สำหรับช่วงนี้เรามากระดกหัวหน่อยนะครับถ้ามีกำลัง55กับ22สำหรับในทางเบิ้ลนะครับผมอ่ะยังไว้ใจไม่ได้นะวันนี้เบิ้ลวันจันทร์นะครับผมอ่ะแคปเลยสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวยังเฝ้าระวังเบิ้ลไว้อยู่แล้วก็3ตัวเด่นก็มี2 5 6 7 2 1แล้วก็3 5 8นะครับอันนี้คือ3นั่งเนาะ ตาราง2 5 8 1 7ตารางนะครับชอบตารางแคปตารางชอบจะคู่เด่นแคปจะคู่เด่นชอบสายนั่งแคปสายนั่งที่ดีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายนะครับขอให้สู้เดินดีนะครับขอให้มาเป็นคู่หรือไม่ก็มา3ไม่นั่งเลยสำหรับวันนี้เนาะขอให้มา2ไม่นั่ง3ไม่นั่งสำหรับวันนี้นะที่มาชิกก็คัดละนะครับทุกๆสูตรทุกๆแนวทางขอบคุณที่มาชิกไปด้วยกันแล้วกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะครับผมเนาะนะครับเรียกคู่ปู่เวสสุวรรณโนนะครับอย่าลืมไปติดตามชมนะครับถ้าเกิดที่ชอบเนาะแล้วก็เราพัฒนาด้วยวันนี้ยังไงขอให้สอบผ่านยังไงขอให้มีโชคกันสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ